ครับสวัสดีครับพี่น้อง YouTube และ Facebook นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้านะครับ วันนี้จะมี3กระบอกนะครับเนาะ ตัวนี้จะเป็นพันท้ายนะครับ เฉพาะพันท้ายนะครับ จะเป็นทรงปืนแก๊ปนะครับ ทรงลูกซองปืนแก๊ปนะครับ ลักษณะจะเป็นนี่ครับ แกะลายกันลื่นนะครับ นี่ครับด้าน ตรงไอ้มือจับเนาะตรงคอเนาะ กำคอนี่จะเป็นไอ้แกะลายกันลื่นนะครับเนาะ ตรงนี้ก็จะใส่ลายกันลื่นเพิ่มมิตินิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะ ใส่ลายกันลื่นนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นทรงปืนแก๊ปนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ไอ้รางนะครับ ตัวนี้จะ ไอ้ใส่เป็นรางไม้นะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่เป็นรางไม้แล้วก็ปีกค้างคาวไอ้50 เซนนะครับ กระบอกนี้เนาะ สำหรับกระบอกนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ กระบอกนี้เนาะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ <coughs> สนใจนะครับ เฉพาะพันท้ายก็สั่งได้นะครับ 1,500 บาทนะครับ รวมส่งเนาะตัวนี้นะครับ พันท้ายนะ 1,500 บาทรวมส่งนะครับ จะเป็นไม้แดงนะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จเนาะผม มารีวิวก่อนนะครับสำหรับกระบอกนี้เนาะ สำหรับกระบอกนี้นะครับ ยังว่างนะครับ กระบอกนี้จะเป็นไม้แดงนะครับ ไม้แดง มันจะมีสองสีนะครับ ออกแดงเหลืองนะครับ กระบอกนี้เนาะ จะเป็นรางอลูเหลี่ยมตันนะครับ ช่วงชักอยู่ที่70นะครับ ทิ้งปลาย35นะครับ ปีกค้างคาว45เซนเนาะ ปีกค้างคาว45เซนไอ โรลเลอร์ลูกปืนนะครับ ยางก็จะตัดอยู่ที่25เซนนะครับ แล้วก็ยาง15มิลเนาะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ลดน้ำหนักปลายนะครับรางอลูเหลี่ยมตันนะครับ รองรับลูกดอก 4-5 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับ แกะลายกันลื่นนะครับ ลายกันลื่น ตัวนี้ก็จะเป็นแกะลายกันลื่นตรงร่องนิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ <coughs> ครับ จับกระชับนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นระบบไกเซฟนะครับ ไกนี่จะนิ่มมากนะครับ ไกนี่ไกระบบไกเซฟ เป็นไอ รางอลูของชุดไอช่างวิษณุชาวเวียงนะครับ ตัวนี้นะครับ ไกนิ่มมากนะครับ รางอลูเหลี่ยมตันนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาจากไอช่างวิษณุชาวเวียงอีกทีนะครับ ตัวนี้ ระบบไกระบบรางอลูนะครับ ตัวนี้เนาะ ค่อนข้างมาตรฐานนะครับตัวนี้ รางอลูปีกโรลเลอร์นะครับโรลเลอร์ลูกปืนนะครับ ลื่นๆเลยนะครับ โรลเลอร์ลูกปืนนะครับ ตัวนี้กระบอกนี้ยังว่างครับกระบอกนี้เนาะ นี่ครับ ท้ายก็จะตัดลาย สวยๆนะครับ เวลาจับก็กระชับนะครับตัวนี้นะครับเล็งง่ายนะครับ เล็งง่ายๆนะครับตัวนี้เนาะ เพียวๆนะครับ สำหรับกระบอกนี้เนาะ ราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ เก็บปลายทางก็เพิ่มอีก100 บาทเป็น 3,600 บาทครับ สำหรับกระบอกนี้เนาะ สำหรับกระบอกนี้ก็หลุดจองนะครับกระบอกนี้เนาะอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นรางไม้แดงครับกระบอกนี้เนาะ ปีกค้างคาว50 เซนนะครับ ไม่มี roller นะครับไม่มี roller ลูกปืนเนาะ เป็นปีกค้างคาวธรรมดานะครับ ช่วงชัก75นะครับทิ้งปลายอยู่ที่35นะครับตัวนี้ ครับไม้จำปาเขาควายนะครับ ลายสวยนะครับน้ำหนักเบานะครับตัวนี้ เบานะครับ จับกระชับนะครับน้ำหนักเบา ประมาณเท่าไม้สักนะครับความหนักเนาะ เบาๆนะครับ เนื้อไม้ก็คล้ายๆไม้สักนะครับตัวนี้เนาะไม้นี้ เนื้อไม้ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับตัวนี้ เป็นทรงกำคอนะครับตัวนี้นะครับ กำคอล่องนิ้วนะครับระบบไกเซฟนะครับ ระบบไกเซฟนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,000 บาทครับรวมส่งนะครับ เก็บปลายทางก็ 3,000 บาทนะครับตัวนี้เนาะเบ็ดเสร็จ 3,000 บาทนะครับ บอกนี้นะครับ สเก็ตลายกันลื่นนะครับนิดหน่อย สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับนี่ครับ ช่องหน้าไม้เชียงรายนะครับตัวนี้ตามเบอร์โทรนะครับ 0812815459 นะครับ 0812815459 นะครับ ID ไลน์ก็แอดมาตามเบอร์โทรได้เลยนะครับหรือว่าโทรติดต่อโดยตรงนะครับ มนเทียนนะครับติดต่อโดยตรงนะครับ 0812815459 นะครับหน้าไม้เชียงรายมนเทียนครับเนาะ สอบถามได้นะครับต่อรองราคาได้นะครับเนาะถ้าสนใจก็ โทรสอบถามได้นะครับ ทักมาเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวกระบอกนี้ถ้าว่าไอ ประกอบเสร็จผมจะรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะตัวนี้ จะใส่ปีกค้างคาวธรรมดาครับรางไม้เนาะ ปีกค้างคาว50 เซนนะครับกระบอกนี้ครับไม้แดงสวยๆนะครับ แก้มก็จะมีฝั่งเดียวนะครับ แก้มจะมีฝั่งขวาของคนยิงนะครับกระบอกนี้ นะครับ ยกยิงเร็วนะครับยกยิงง่ายนะครับสำหรับทรงกำคอนะครับ อ่อนๆนะครับคออ่อนนะครับพันท้ายอ่อนนะครับ เล็งสบายเล็งง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเนาะ ฝากไอ้กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับหน้าไม้เชียงรายนะครับ ช่อง YouTube นะครับ หน้าไม้เชียงรายนะครับเนาะ จะมีการอัปเดต สินค้าตัวใหม่เรื่อยๆนะครับเนาะสำหรับ หน้าไม้เชียงรายนะครับช่องหน้าไม้เชียงรายนะครับเนาะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ